อาจจะได้ชิงกับฟีนิกซ์ซันนะครับเพราะว่าตัวเก่งของทีมหมีหนุ่มเนี่ย ขาดจามอแรนไปครับจามอแรนมีอาการบาดเจ็บ ฟีนิกซ์ซันเนี่ยยังมีทั้งเดวินบุ๊กเกอร์แล้วก็เควินดูแรนต์นะครับยังครบอยู่เลยครับสำหรับฟีนิกซ์ซันนะครับ มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับกับชายที่บอกว่าเจ็บเข่าซ้าย day to day นะครับดูอาการกันวันต่อวันจามอแรนต์นะครับผมที่มีอาการบาดเจ็บไปที่หัวเข่าด้านซ้ายนะครับกูก็นึกว่าจะ <laughs> โดน ฟีนิกซ์ซันนะครับตอนนี้ก็ต้องฝืนลงเล่นสำหรับจามอแรนต์นะครับมีค่าพลังอยู่ที่91คนอื่นมันผ่านเข้ามาได้ยังไงวะ <laughs> เจเรนแจ็กสันจูเนียร์85นะครับเดสมอนด์เบน84ตัวยิง3แต้ม นะไม่เป็นไรครับแต่เรานำซีอยู่ 1-0 โอเคเราไปดู part นี้กันต่อครับ Let's go มาครับเกมที่2ครับผม วันนี้ก็อยู่ใน เชสเซ็นเตอร์นะครับสนามในบ้านของ Golden State Warriors ตัวจริงมีสตีเฟนอดัมครับผมอัลดามานะครับเดสมอนด์เบนแจ็คสันจูเนียร์แล้วก็จะเป็นจามอเรนนะครับ point guard ส่วนทางฝั่งเราก็ เป็นชุดนี้เลยครับ ที่มีเซนเตอร์นะครับ <laughs> พี่ลี่ครับ พี่ลี่มีคนว่างครับผม โอ้โห แจ็คสันดีดมาอัลดามาผมเจอกับอัลดามาครับเบอร์7เหมือนกัน จามอเรนยังมีอาการบาดเจ็บสีเหลืองๆนะครับ ยิงทีนึงก็จะมีอาการกระตุกที่เข่าโอ้โหดูดิ <laughs> มึงเจ็บจริงไหมเนี่ยสวิชกัน สวย จามอเรนจะลุยห่วงอีกแล้วครับ โอ้โหดูดิ มึงเจ็บเข่าจริงไหมเนี่ย ร้อนแรงเหลือเกิน เอ้ยโอเคมีคนว่างมีคนว่างมีคนว่าง มึงไม่จ่ายเพื่อนวะเนี่ย3แต้ม สวยมาก นะครับวันนี้กลับฝั่งหรือเปล่าเพื่อน เดี๋ยวได้ปลาไปเยอะวันนี้ไม่รู้นะครับแต่ยิงลงไปแล้ว1ลูกทิ้งในโดนจก เอาอีกไปละโอ้โห โดนประกบทันครับ สควีน แล้วขอยิง3แต้มไม่ได้ว่ะ จะยูโรเสพใส่ก็ไม่ได้ครับ เพื่อน ไม่ทันนะดิ อีกที เอ้ย ลุยจนได้ฟาวครับเอาดราม่า1ทีนะเพื่อน ทุกคนสังเกตการแต่งตัวใหม่ของผมหรือเปล่า เนี่ยครับ มีการตัดผมใหม่ นะฮะแล้วก็เปลี่ยน ที่เขาเรียกว่าอะไรที่รัดแขนนะ ที่รัดข้อแขนนะ เดสมอนด์เบนเจอกับเคร คนกลับฝั่งทอมสันหรือเปล่า <laughs> เอาได้ไหมเอ้ยโอ้โหหลุดขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ โอ้โห เกมรับนี่คือมันไม่กางตัวให้เราเลย นะ เควอน ลูนี่แก้ตัว <laughs> จะมีอาการ delay หน่อยๆนะครับสำหรับ reaction ผมอะ คิดท่าอยู่ แล้วคืนมาเฮ้ยโอ้โหสกรีนดีนะเมื่อกี้ แต่ไม่ได้ครับเอาใหม่ ไปอันเนี้ยเรียบร้อย สวยครับ รอบอย่างสูงครับ ติดสกรีนยังได้อยู่ เฮ้ยโอ้โห แม่ง ขวางใครไม่ได้เลยเกมรับนะครับ กลับไปตั้งรับครับ เอาดามาคืนมาให้จาโมแรน โดนจกเรียบร้อยเลี้ยงไปเข้าตัวเขา โอ้โหเมื่อกี้ผมจะให้วงกลมเลยนะ ช้าไปหน่อยโอเค พี่ลี่ มา นายไม่กดใช่ไหมนายจะหยอด ดาริโอซาริชครับ สวยฮะ steal จบแขนเอาโล่งเลยเอาแจ็คสันไปยิงนี่ครับโอเค ไม่มั่นใจไม่มั่นใจโทษที <laughs> Leave assignment นะครับ บอกว่าออกจากคู่ประกบตัวเองเนี่ย โดนด่าเลย นะครับก็นึกว่าเขาจะยิงไงเมื่อกี้ เบี้ยวเบี้ยวสวย สตีเฟนอดัมหรือควาแบน ได้ไป1แต้มครับ9แต้มเฮ้ยติดทัน เดสมอนเบนดีดมามาคัสมาร์ท ทันครับสำหรับ เวทอมสัน เอ้ยโอเคแล้วโอเค มา โอ้ มันเจ็บเข่าจริงไหมเนี่ย มอลเลนถือ อีกทีปะล่ะ อีกทีปะล่ะ ปะล่ะ ผมกลัวจะไปชิงกับไมอามี่ฮีทเลยดิ ผมเจอฮีททีไรไม่ว่าจะ กับซีรีส์ไหน ก็เล่นยากตลอดเฮ้ยโล่งเลยอ้าว โอเค ไป ฮึ เฮ้ยได้ฟาวครับ9แต้ม จามอแรนถือเล่น pick and roll step back ยิงด้วย side step โอ้โหลงได้ยังไงวะ <laughs> ซาลิดเชีย ป้องกันไม่ได้เฉยครับโอเคตอนนี้เราเปลี่ยนสำรองลงมาครับวิกกินส์คริสพอลหรือ แล้วก็ เกลลี่เพตันที่2ครับ ซาลิด ฮึบชึบฮึบฮึ โอเค ช่องว่าง6 10แต้มทันที นะครับมา ตามผมทันปะโอ้โหไม่หักเลยเลยวะเฮ้ยเปรี้ยนี่เมื่อกี้เซ็งเป็ดแต่กูเข้าได้ สวยครับ ผมบอกเลยการลุยห่วง <laughs> ในซีรีส์นี้ นี่ครับการลุยห่วงในซีรีส์นี้เป็นของผม ขอบเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ เด็กเซ็งเป็ดคริสพอเฮ้ย2แต้มก็เอา มันก้าวถอยไปไม่ถึงเส้น3ครับไม่เป็นไรครับ2แต้มก็ได้ครับ <laughs> นี่ฮะเอาไว้ก่อนนะยิงช้ากว่านี้เดี๋ยวโดนเฮ้ยโอ้โหหลุดเข้ามา ดูจังหวะสปริงข้อเท้าครับ นี่เจ็บเข่าซ้ายครับ ก็ขยันกระโดดซะด้วย สกรีน คริสพอดีมาโล่งๆ <laughs> โล่งๆเลยโล่งๆเลย ลูกขนาด มาถ้าออกมาจากเส้นนอกก่อนแล้วเข้ามาข้างในอย่าเสร็จกู <laughs> นะครับ แต่จะโจมตีห่วงตั้งแต่ไม่ใช่ตั้งแต่เลยถ้าโจมตีห่วงตอนอยู่ข้างในอ่ะผมป้องกันไม่ได้ครับ ไม่มีเกมรับ วงใน เอ้าโหเวน คริส เอาโล่งๆเลยพี่ลี่ คนนี้เสือกแม่นกันด้วยแต่ละคน <laughs> นะครับ quarter แรกซัดไป38แต้มสำหรับ Warrior ครับ Warrior มันจะปิงจับปิมตะปุ่ม โอ้โหเพลง นี่ดู เรคนกลับฝั่ง นะครับโอ้โหดูดิ มือปืนของเราครับโอ้โหเน้นๆครับ3มุม ผมเหมา2มุม <laughs> นี่ครับ3หนุ่ม3มุมโอ้โห3หนุ่ม4มุม ให้มันสมศักดิ์ศรีของการชิงแชมป์สายหน่อยเพื่อน ให้มันสมกับการที่เข้ามาชิงสายหน่อย เอ๊ะ โอ้โห pick and roll โอ้โห pick and roll ของดีโรสนี่คือแบบ เห็นผลแบบ เปอร์เซ็นต์สูงมากอะ เขาจ่ายโหดมากเลยนะ เอา อ้าวสั้นโอ้โห ลุกเคนนาด เกือบโดนจกโอ้โหดูมันเลี้ยงผ่านหน้าผม ยิงนี่เลย โอ้โหยิงแสกหน้าครับ หานั่งพักแล้วครับ โอเค เหลือประมาณเกือบ11นาทีนะครับ มาบ ชิวๆครับ <laughs> นำ12แต้มครับสวยผมกลับมาเจอลุคเคนนาดสมาร์ท ก็คนฉลาดครับดีดมาคราค เฉยๆไม่ใช่ไม่มีตั้นนี่หว่า กุหลาบ ดีด สวยอ่ะ rebound ด้วยโอเค ทอมสัน สควีนดิ ยิงใส่หน้า
Is a big reason that they're staring at this deficit right now.
เริ่มไม่มานะ มึงเริ่มไม่มานะเพื่อน
They're going to find a way to win.
ดีกุหลาบครับสวิชคืน ลูกเคนนาดไม่ถึงก็ดีดีนะไม่ลงอ่ะ เข้ามุมเพื่อนไม่จ่ายโอ้โหมันจ่ายไม่ได้อยู่คนละฝั่ง
No coverage.
เฮ้ยเพื่อนผม สวยครับ พี่ลี่ครับนะมีไฮป์ด้วย คอเสียงในคอเสียงหน่อย มา มอเรนต์วับช็อตโอ้โห ยิงใส่หน้าพี่ CP3 ผม นะครับ
One of the more skilled offensive players that is on the floor here tonight.
ยิงใส่หน้าเจ้าสัวผม CP
Not an easy fella to hold in check.
กรีน แล้วฉากมายิงใส่หน้าบ้าง มา Come on Come on boy Come on girls Come on come on เอ้ย มาครับ2 นาที 18 วิก่อนพักครึ่งไง เนี่ยครับอยู่ที่เดสมอนด์เบน ยิงใส่ ยิงดื้อๆเลยคนนี้
More aggressive defending him from that range.
นี่ครับ
He can be dangerous.
ไม่เป็นไร Sorry sorry bye sorry girl it's alright มีคนว่าง it's alright 3 แต้ม มอเรนเอาไส้3 วิอะมอเรน โอ้โหเล่นยากแล้วครับวันนี้ ไปดิ3 แต้มเลยตรงนี้อ้าวไม่ยิงอ่ะ โอเค โอเค triple double นี่ครับได้เวลาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผมไปโชว์ครึ่งหลัง นะครับเดี๋ยวไปโชว์ครึ่งหลังครึ่งแรก for team ไปก่อน นะครับครึ่งแรกเป็น one for all ไปก่อน เดี๋ยวครึ่งหลังจะ all for one นะดู เดี๋ยวดูครึ่งหลัง all for one ครึ่งแรก one for all ไปก่อนโอ้โหเดสมอนด์เบนก็ยังไม่ยอมนะครับคนนี้ยังยิงได้ทุกระยะนะครับ
Steven Adams has more skills than
คู่ปรับของ
just being a screen setter out there, showing that there.
แบทแมนเนี่ย คนละเบนแล้ว
He can go.
โอ้โห อันนี้ถ้าลงก็เกินไป เรานำอยู่ 17 แต้มนะครับ บล็อกเลยว่าเชียร์
Tracking down those spots behind the three-point line and finding some open opportunities.
บล็อกซะด้วย ลุยห่วงครับ จามอเรนต์ มอเรนต์สเต็ปยิง ไม่ลงกันดิเพื่อนโอเค วิ่ง ยิงเลยเลยผมรอโอ้โห ยิงว่าวอ่ะดิพี่ลี่อ่ะ แอร์บอลน่ะ โอ้ใน PLAYOFF นี่ผมยังเถื่อนน่ะ <laughs> นะครับนำอันดับ2 3 4 5นี่เกือบจะเท่าตัวด้วยนะ ไม่ได้ครับ แล้วผมเจอใครครับผมเจอใครครับโยนเฮ้ยโอ้โหมึงโยนเบาอ่ะไม่ใช่โยนต่ำมาเนี้ย จะ steal แต่ว่าเขาปล่อยบอลไปก่อน ไม่ทันผมไม่ทัน สวย ดี ไม่เป็นไรปั๊บไม่หลงไม่หลง ไม่หลง ผมจะหลอกมาซ้ายแล้วไปขวาหลอกมาซ้ายแล้วไปขวา All for one All for one เลือกแผนกัน เฮ้ยโอ้โหลงไปเลยครับ สเตฟเคอรีครับ10 แต้มครับ ใน first half
Curry is totally
นี่ครับ
to do this
แล้ว second half อ่ะ <laughs> ไม่บอกว่า ได้เท่าไหร่ พิกโด โอ้โหแต่อยู่ข้างๆอย่างนี้ก็เสร็จครับ จามอแรน ติด ยิงได้ไม่ยิง มอแรน behind the back สับซ้ายสับขวา step back ยิง3ลงด้วย ลงด้วยอะดิ screen สองชั้นพี่ลี่ step ยิงบ้างครับ ไม่ลงแต่กูเก็บให้ครับ <laughs> ไม่ลงแต่ผมเก็บได้ครับโทษที ผมว่าน่าจะหายทันนะช่วงเกม3เกม4เนี่ย เฮ้ยเจ็บก็คือ ไง เป็นไงป้องกันด้วยเสียงเป็นไง ป้องกันด้วยเสียงเป็นยังไง ป้องกันด้วยเสียงเนี่ย you know ระบบ surround เนี่ย เสร็จแจ็คสันอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ได้ครับผม
That's a shot they want just about on every possession if they can get it.
พี่ลี่ครับ
He doesn't
โอ้
still very
ยกมือรอเลยกู จังหวะนี้เลดี้เหมือนรู้เลยว่าจะลงครับสุดยอด
he's really spacing out
ช่องว่างครับ
his teammate.
หนีไปเป็น22แต้มไปเลย อะไรอ่ะเมื่อกี้มันขึ้นอะไรวะ ไปปะ ไปครับเว มุม อันนี้ corner ของจริง อันนี้ corner ของจริง นะครับ มาดิ เอาแล้วขึ้นเงินแล้วนี่หว่า corner specialist ถึกก็ว่ายิงแม่นจังเฮ้ยขาเปรี้ยเลยพี่นี่ผม แต่ไม่ลงอะดิโอ้โหลูกยากลงเลยลูกง่ายไม่ลงอ้าว ก็ไม่ลงอยู่ดี สวย
That miscue. Can't
เวียนเปรี้ยเปรี้ยเหมือนกันดีดทิ้งนอกมา แม่นแซด ยังไม่ลุย หมอกันสับครับเราทิ้งในมาอดัมส์ฮุกไม่ลงโอเค ชวาลูนี่ สกรีน ให้ที่พี่ลี่ครับ พี่ลี่เจอกับมีคน double team มันน่ะ ไปเกร แม่นกันสุดๆครับผม เหล่ามือปืน เหล่าพลพรรค พลแม่นปืน สามทหารเสือ ไปครับไม่ถึง4 นาทีใน quarter ที่3ครับ ช่องว่าง26แต้มครับ ผมว่าเดี๋ยวช่วง quarter ที่4ผมต้องพักแน่เลย เอ้ยโอ้โหเกือบโดนบล็อก ไม่ทัน โอ้โหเดสันเบน ตรงนี้ก็ยังไม่ยอมเหมือนเดิม นะครับเขาก็ยังเน้นอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับเดสมอนด์เบนเนี่ย screen step ยังไง ยังไงพี่ลี่โอ้โหวิกกินสิ ยังไง ยังไง นี่แหละ Warrior ครับ ยิง3เป็นหาฝน มา ฝากไปที่มาร์คัสสมาร์ท สมาร์ทสับ สมาร์ทเจอแกรี่เพตัน เข้าไม่ได้ครับ แน่นหนาจัด6 วิ Look at that rebound ด้วย สวย รู้ทัน รู้ทันครับ ได้ลง สวย
Hate to say it, but if they're still trailing at the final buzzer,
เข้ามุม ยิงอีกแล้วครับ corner
just
corner อีกแล้วโอ้เล่นเร็วซะด้วย เรียบร้อย
in his hand.
เล่นเร็วแต่ไร้ประสิทธิภาพ แล้วโยนให้ใคร วิกกินส์ครับ โหดสัสๆเกมนี้ นี่ครับ ฟอร์มโหดมากวันนี้
Big concern here. They're trailing, and the lead seems all the energy is on the other side right now, and every miss
วิ่งฉีกปะล่ะ ฮึ
just makes it worse.
อือ
Well, the other team
ยังไงยังไง
when they come down to
ผมบอกแล้วเกมนี้ลุยห่วง
find a way to get the embers going.
นี่ครับ All for one screen คริสพอ คริสพอ ลงๆครับ ซึมนี่เป็นไง โอ้โห แม่นชิบหาย เดี๋ยวต้องไปดูเลยว่ายิงสามกันกี่ลูกวันนี้ ครัก มอแรนต์ ฮึจึบ โอเค ไง วิ่งเข้ามุมอีกแล้วผม เข้ามุมอีกแล้วผม มาทัน มาทันลูกขนาดมาทัน มีคนว่าง เอาไปละ โอ้โห This is Warrior โอ้โห Real Warrior จริงๆครับ พักกี่นาทีครับนำห่างขนาดนี้ป้าบพักไปเกือบครึ่งหนึ่งของ quarter ครับ โอเค ตอนนี้ช่องว่างอยู่ที่35 แต้ม 35 แต้มเลยครับทุกคน 6 นาทีครึ่งครับเกมนี้น่าจะเป็นของเจ้าบ้านครับส่งสำรองลงมาแล้วครับ วิ่งวิ่งวิ่งโอเค <laughs> มาทันครับ โอ้โหฟาวฮะโอ้วันนี้เพิ่งฟาวแรกครับเป็นไง <laughs> บางวันก็ฟาวเยอะบางวันก็ไม่ฟาวเลยโอ้โหนี่เพิ่งฟาวแรกครับ
And I feel like there's been an old school aspect to what they've done tonight, and that is
คุณว่าง ครับสามเหลี่ยมให้ไปที่ คูมิง
pounding the ball inside, getting it down low,
กูบอก แล้ว <laughs> วันนี้ใครก็ได้ครับ
and in close. That's been effective.
3 แต้มวันนี้ใครก็ได้ครับ
He earns his money, that three-point shot,
น้ำลาย
but he's a good shooter from that range if he's got space.
16 rebound 16 assist เลยวันนี้เฮ้ยโอ้โหนึกว่ายิง นี่ครับ ติดยิงไหมไม่ยิงครับโอเค bad block <laughs> bad block attempt วี สวย วิ่งครับ
Thought he was making that get so close.
ผมพักมาเยอะนี่หว่าผมวิ่งเยอะๆเลย
That's an aggressive defense.
ปั๊มสักหนึ่งทีไม่หลงไม่หลงแล้ว Euro step ใส่ได้ฟาวครับ ถ้ามอร์แรนไม่เจ็บก็ไม่แน่นะ <laughs> นะครับมอร์แรนทำไปกี่แต้มก็ไม่รู้วันนี้เดี๋ยวไปดูกัน <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูก่อน มอร์แรนโอ้โหโยกซ้ายโยกขวา เด้งหน้าเด้งหลัง โอ้โหเป็นตบหัวเขาเลยแหละ
To get the block.
วิ่งวนคอร์ดไหมครับ เจ้านั้นสับซ้ายสับขวา แล้วดีดมาเดสมอนด์เบรน3 แต้มก็ยังไม่มานะครับตอนนี้ คือกดผิดตัวด้วยแต่ได้ครับผมใช้ X เมื่อกี้แต่ออก O สวยครับ
Appreciate it
วันนี้ผม one for จริงเลยเนี่ยวันนี้
when he shares the ball like that.
นะครับ แต้ม50 แต้มก็ถือว่าเยอะอยู่แต่ว่า rebound 18 assist 17แต่เพื่อนยิงแม่นจัดเลยนะวันนี้คือผมจ่ายไปเพื่อนยิงลงหมดอะ โคตรสุด ส่งใครก็ได้เลยวันนี้ ใครก็ได้เลยครับ
For one simple thing, and that's some effort.
ขอ play วิ่งฉีก
Got burned on that one.
วิ่งฉีก วิ่งฉีกมาแล้ว จึ๊บ มันยิงกลางอะดิ ก็เอาครับ <laughs> กลางก็เอาครับเอาหมดอะ
That's giving his man a great scoring opportunity.
ก็โอ้โห field goal 72% นี่ครับแล้วก็ field goal 3 แต้ม70 กว่าเปอร์เซ็นต์ปะ จำไม่ได้แล้ว แล้ววิ่งครับไม่จ่าย แล้วสกรีนครับ ช่องว่าง36แต้มอะตามไม่ทันก็แล้วกัน <laughs> นาทีครึ่งเนี่ย ตามไม่ทันก็แล้วกัน นี่ครับ ยังไงก็ได้ตามไม่ทันก็แล้วกัน อันนี้เราปล่อยไปเลย <laughs> นะฮะ เข้ามุม เมื่อกี้เหมือนจะมาช้านะถ้าไม่งั้นโดนไปแล้วนะใครอะ double team อะ double team ผมมองไม่เห็นอะผมมองไม่เห็น <laughs> ทำไมเน่แล้ววะ double team ป่ะอ่ะให้น้องยิง อ่ะโอเคเสร็จกูดิ ปั๊ม เอาไปละ อ่ะยิงไปน้อง เฮ้ยโอเคไม่ได้ว่ะ พันซะหน่อย ยืนเฉยๆแล้วเฮ้ยเดี๋ยวโอเคมันเล่นไม่ได้แล้วครับ ยัง double team อีกเหรอ ฮะ จบครับผม เกม2เป็นของ Warrior ครับแล้วท่าเหมือนกันเลย2คนนั้น นะครับ Golden State Warrior ครับขึ้นนำซีรีส์ครับ 2-0 ลืมเดี๋ยวดูก่อน คือมันออกคือในช่วง play off อะถ้ามันออกไปเลยอะมันจะดูไม่ได้ว่าใครทำแต้มเท่าไหร่บ้าง เนี่ยผมอยากดูว่ายิง3ไปกี่ลูกวันนี้ <laughs> ผมยิงไป9ลง7เนี่ยเคอรี่ลง4 11ลูกแล้ว12 13ลูกของเคทอมสัน14 15 16 17 18 19ลูกแบบวันนี้โอ้โห3แต้มอะ เทพจัด